ครับพี่น้องครับโอ้ลุงดาครับผมปลาสวายไง โอ้ ครับผมนี่ครับพี่น้อง ป่าบ้านโคกสนาครับ นี่ครับผมพี่น้องครับ ปลาสวายรุ่นไส้โลดครับพี่น้อง หลายครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม พบกับน้ามนพาลุยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้น้ามนพามาลุยบ้านโคกสง่าครับ ตำบลสัมภาษณ์ ครับอำเภอกิ่งประจักษ์ครับพี่น้อง จังหวัดอุดรธานีของเฮาครับผมพี่น้องเนาะ มื้อนี้พากันมาลุยครับ บัตรหกสิบบาทครับพี่น้อง บัตรหกสิบบาท ครับมื้อนี้กลับมาครับ พี่ชายครับพี่ดาครับ สวัสดีครับ
ครับ
อ่าอันนี้พี่ม่อนครับผม ครับผมเนาะ ครับผมเอิญเพื่อนพี่เนาะ นะตาย เอฟ ซี ก็เอิญลุงก็ได้นี่ลุงดาลุงม่อนก็ได้ครับพี่น้องเนาะ <laughs> ครับผม เอาจังไดก็มาติดตามครับ อ่าลุงดาครับลุงม่อนครับ
ครับครับครับ
ขอข้าเจ้าสิมันบ่เนาะ ครับผมอ่ะลุยลุย
ลุย
ครับนี่ตอนนี้ไทยพี่น้องเฮาก็ ทยอยทยอยมา ครับผม เอานี่มาถามคุณพี่คนขายบัตรครับคุณพี่เป็นผู้ช่วยป่ะครับผม
จ้า
ครับถามคุณพี่ผู้ช่วยครับอ่าท่านผู้ช่วยครับ
จ้า
ป่าน้องเฮาปีนี้เป็นจังไดเนาะครับผม
หลายอยู่จ้าเพราะว่าเอามาปล่อยหลายอยู่
อืมเป็นพวกป่า
จ้า ปลาดุกปลาตะเพียนปลาปลาเลี้ยงเขาเนี่ยแหละจ้ะเพราะว่าเอามาจากกลุ่มประมง
อืม ครับเนาะครับ อืม
รถปิกอัพหนึ่งก็เอามาลงแล้วก็ปลาดุกเขาเจ้ามาทำบุญเขาเจ้าก็ปล่อยลงหาสิบโล
อืมครับผม
จ้า
ครับเอาจังไดพี่น้องกับมาเบิ่งน้ำกันได้อครับเด้อบ้านโคกสง่าครับ
จ้าคือวันนี้จ้าวันนี้ที่มณีจ้า
ครับผมเนาะครับผมอ่ะผู้ช่วยเพิ่นก็ว่าป่าหลายพี่น้องครับ
จ้า
ครับพี่น้องครับตอนนี้ไทยพี่น้องเฮาก็ทยอยกันมาหลายแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้เนาะครับผม โอ้คนสวยสวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีจ้าโอ้ใช่ละร้านตำหูเฮา บ่ ครับโอ้ครับสิ่งสิ่งสิ่งครับอ้าป้า ครับพี่น้องส่วนฟังทั้งนี้นะครับผม กับเป็นตานางครับพี่น้องครับ สังเกตสิมีสะพานพี่น้องเนาะ สิมีสะพานครับ ครับ ตรงนั้นจะเป็นตานางครับพี่น้องครับผม ครับ กว้างเติบนะครับพี่น้อง ครับ ป่ากะลาครับพี่น้องครับตอนนี้เนาะ พันโจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับไปลงป่าของได้ก็เจอเพื่อนละ
เออมื้อนี้มาลุยเขาจะว่าพี่ปลาสวายปลาบึกปลาแรดโอ้ปลาหลายแนวอยู่ครับ
หลายปลา
หลายปลามื้อนี้สงสัยสิหมานอยู่แล้วครับมื้อนี้
สม พอไงสมปลาเน่า
ครับผม
ปลาหลายมือเนี่ยปลาละหกสิบบาทนึง
ครับ
ผู้ใดบ่มาเสียใจแล้วมันเนี่ย
ครับผมครับผม ครับ บรรยากาศ พี่น้องครับ โอ้ ครับพี่น้องน้ำมันเกี่ยวอะไรย่างมากพี่น้องครับผม ทั้งปุ่นเป็นห่วยย่าลงไปพี่น้อง
เอาไปชุดหนาดานรถ้
โอ เพิ่นคือยัง ไปท้ายไก่เลยครับ
โอ้ยนี่ขอบอกคำสาผม
อืมครับพี่น้องครับ อืมครับพี่น้องครับ อันนี้กับว่าได้ ใบลงพระเจ้าดอกตาซื้อบัตรคือกันครับนี่กับซอยพระเจ้าคือกันใบหนึ่ง
อ้าวนั่นลุย พาลุยมาแล้ว
ครับอาพี่แดงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ครับอาพี่แดงยกยกยก
หมานพ่อเตี้ย
ครับผม แต่ผู้ใดบ่ได้มาบ้านโคกสง่านี่เสียใจนะครับเด้อ ครับป่ามีตัวใหญ่พี่น้องโอ้ครับตอนนี้เอากันแล้วครับ ปวดนะครับ ครับผม
ปัดย่ำมัน เป็นว่านับบอดอยู่ข้างๆนี่ดิ
ครับพี่น้องครับผมนี่บ้านโคกสง่านะครับผมพี่น้องครับ ครับบ้านโคกสง่านะครับ ครับ นี่ครับพี่น้องเฮา ครับอาจสิบางหูบางตาเล็กน้อยพี่น้องเนาะ ครับ ตอนนี้ครับอ่ะบัตรหกสิบบาทครับพี่น้องครับผม ต่างมาเฮ็ดบุญน้ำกันครับพี่น้อง ครับ ป่านะครับผมหลายอยู่ครับป่าพี่น้องครับแต่ว่า ครับ แต่ว่าเสี้ยนของเขาหน่อยอยู่พี่น้อง เสี้ยนบ่หลายครับผม เอา จังใดก็มาลุยกันต่อครับพี่น้องครับผม ครับตอนนี้ครับอ่ะ ลุงดาเพิ่นมันแล้วครับมันไปยังลุงดา
เขาหน่อย
ไหนลุงด้วยเออปลาขาวหน่อยครับพี่น้องครับผม ครับผมโอ้ลุงวันได้ปลาสวายใหญ่แล้วครับพี่น้อง เห็นนะครับผมปลาสวายใหญ่ครับผมอ่ะโอเคครับผม ครับพี่น้องครับโอ้ลุงดาครับผมปลาสวายใหญ่ อืมทั้งปลา ยังอ่ะปลาขาวหน่อยตัวหนึง ปลาสวายครับ ปลาสวายใหญ่พี่น้องครับผมอ่าเอาขึ้นมามาลุงดาขึ้นมา เอาตีนแหกันดีๆแล้วบ่ นั่นพี่น้องครับ เออครับผม ครับพี่น้องครับโอ้ครับปลานิ่ใหญ่พี่น้องครับผม
สบายสบาย
ฮะสวายบ่โอ้สวายใหญ่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ครับผมมาลงป่าบ้านโคกสง่าครับมื้อนี้พี่น้อง ครับมื้อนี้น้ำมนต์ลุยเองนะครับมื้อนี้เนาะพี่น้อง ลุยน้ำเพิ่นครับพี่น้องมา ไหนล่ะปลาจะไป โอ้ยออกงานผมนี่ โอ้ ตุ่มยังไง เออพี่น้องครับ สบายไงครับผม เอาว่าวะ
โอ้แน่นอนเลยว่าบ้านไปดอกเดียวเจอเลยไหม
ครับพี่น้อง
เอามันนั่นนั่น
สบายไงครับผม อ่าน้ำมันมันแล้วครับผม นี่ครับ ครับพี่น้องครับกุ้งใหญ่อืมพี่น้อง ฟังเลยนี่ครับพี่น้องโอ้กุ้งใหญ่ครับพี่น้องครับอืมครับผมอ่ะมันมันลูกพี่ ครับผมพี่น้องพันโจครับผม
ปลาสวายพี่น้อยปลาสวาย สวายน้อย
ครับ สบายครับพี่น้อง เอ
บ่ใหญ่ปานใด้
ยครับผม
แต่รุ่นนี้แหละ
ครับผม อ๋อ ลุงด่าเพิ่นพ่อป่ายังนะพี่น้องพี่นี่ ครับ พ่อป่ายังพี่นี่ พ่อป่าบ่ ป่าสบายจะไปคุ้มไหมลูกพี่เอ้ยป่าสบายโอ้
นั่นเห็นบอกมันบ้าน
สบายไงครับ
มันบ้านเดาๆมันได้
โอ้ครับผม ครับผม
แล้วมันไปบ้านไก่พร้อม
มาแล้วครับพี่ดาครับอ่ะลูกดามาแล้วครับพี่น้อง
เอา โอ้ ได้ปลาเขาเว้ยอันนั้นก็ถ่ายรูปน้ำคือกันเว้ย
โอเคครับผม เขาใส่ถุง อืม
หลาย
ขาวตัวนี้ อ่ะพี่น้องก็ มีกินน้ำมันก็ได้สวายไงขึ้นไปแล้วครับตัวนึงแล้ว ครับ อ่ะวันนี้ก็สิจอบบ้านจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ครับ
อันนี้น้ำมนต์ทนไม่ไหวแล้วครับพี่น้องเห็นป่าหลายครับผม
มาเลยครับ
ลงไปแสดงเองเลยครับ
ได้อยู่เราได้อยู่ อืมสองตัวเราได้ อืม
พี่น้องน้ำมนต์ทนได้สวายอยู่นี่นะครับ
วันแหว่าแตกครับ วันแหว่าแตกครับผม เส้นต้น เส้นต้นย่างนี้เส้นต้น ฮะได้อีกแล้วบ่ โอ้คนนี้เพื่อนไทยเพื่อนเพื่อนไทยเพื่อนเพื่อน ไอ้นายนะ ไอ้มอนเอาเว้น ไอ้มอน บอกเราไปใส่ถุงพุ่นป่าน้อยอ่ะ ป่าน้อยไปใส่ถุงพุ่น แก้มือพี่น้องขอแก้มือเนี่ย แก้มือนะครับเมื่อกี้นี่โอ้ไหววันเหวว่าแตกพี่น้อง น้ำมันอายเขาเจ้าขนาดนี้เดี๋ยวขอแก้มือหน่อย โอ้ แตกอยู่พี่น้องแตกอยู่แต่แตกว่าหลาย ครับผม
กดยัง
ครับพี่น้องครับโอ้ครับพี่น้องโอ้ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ บ้านโคกสง่าครับพี่น้องเบิ่งดูตัวปลาพี่น้อง
บ่บ่หันมา
ครับ ครับ
ตะเพียนตะเพียน
ครับผมนี่ครับพี่น้อง ป่าบ้านโคกสง่าครับ ครับ
ตัวนี้เพิ่นเอาแล้วใส่เอาแล้ว
ครับ
แต่ว่าคือสิเป็นตายเหรอวะเนี่ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง เพิ่น
ตายบ่บุ
ของกับง่างครับพี่น้องครับ
ว่าท่านตายท่านตาย
ครับพี่น้องครับ
ปลาสวาย
ตอนนี้พี่น้องเฮากับพ่อป่าใหญ่แล้วครับพี่น้องครับ บ้านโคกสง่าครับพี่น้องครับโอ้ยป่าใหญ่หลายดีครับพี่น้องโอ้บุญครับพี่น้องครับ เอาขึ้นมาอีกแล้วครับผม นี่นะครับผม ป่าสวายรุ่นโลครับพี่น้องหลายหลาย ครับ พี่น้องเฮานี่อาจจะ อาจจะอาจจะคลองใจนะครับว่าเอ้า ไอ้ ห้วยธรรมชาติจังไดป่าสวายคือคือหลายแท้ นะครับพี่น้องคณะกรรมการเพิ่นซื้อมาปล่อยครับ ซื้อมาปล่อยนะครับแล้วก็ ป่าธรรมชาติป่ากดป่าคอเข้ากับหลายพี่น้องเนาะ ครับ เป็นห้วยธรรมชาติอยู่พี่น้องเนาะป่าสวายเพิ่นซื้อมาปล่อยพี่น้อง ครับป่าตะเพียนมันก็ปล่อยหลายครับพี่น้องครับ ครับผม ค่อยๆเม็ดพี่ เอาเอาขึ้นมาเหรอเอาตีนเนี้ยเอาตีนเนี้ยขึ้นก่อนเด้อมันสิขาดเด้ต้องแหเขาสิขาด ห้องบอกไอ้ดาเอาไฟก็ได้จังนั้นเอาตีนเนี้ยขึ้นแน่สิ นี่ครับผมพี่น้องครับ ปลาสวายรุ่นไซโลนครับพี่น้อง หลายครับผม
มันท่านนั่นมัน มันบ่อนดูนั่นไปนั่นมันอยู่ลงกว่างยังวันบ่ท่านมัน
ครับพี่น้องปลาขาว
มันบ่ค่อยปวด
ปลาขาวใหญ่ครับผม อ่า ปลากดกันอยู่นี่แหละเพื่อน พี่ควางพี่ควางพี่ควาง ฮะ พุ่นดีกว่าพุ่นดีกว่า พุ่นดีกว่าชั่วกว่า ชั่วกว่าชั่วกว่า อันนี้ปล่อยหัวหน้างบเลยนี่ ชั่วกว่าครับพุ่นน่ะมาปากลุงมาพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ กวางพุ่นน่ะ
เดี๋ยวเตรียมแหก่อน
พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะบ้านนู่นน่ะ
เขาจะคือบ้านอยู่ป่ะ เขาเขียนไหน
คำแล้วบ่ลูกพี่นะ คำไป ครับพี่น้อง
มันไพ่ข่อยมาเอาแตะบัดแรกที่ท่านอยู่นี่เนาะ อันนี้มัน
ครับพี่น้องครับเพิ่นพ่อไปไงพี่น้อง มาได้อพี่น้องเด้อ มาเด่นปากคอไงครับ บ่แม่นบ่เป็นปลาสวายดอกว่าติ
จักแต่เขาเจ้าว่ามันไพ่ล่ะข่อยเป็นบ้านดังพุ่นอยู่
เพราะว่าถ้าปลาสวายมันต่ำคนแล้ว
แม่นมันบ่ไปหรอก ที่สิแม่นปลาคออีเล่นน่ะ แม่นบ่ โอ้ยไพ่ปลาดุกเด้อ ไพ่ปลาดุกเด้อ
ดูตัวใหญ่ปะ
ปลาดุกมันหมุนดิน
ตัวใหญ่ปะ
ไม่เสียบอยู่ ปลาดุกปลาดุก
ตัวจะฟังแน่น
เออเนี่ย
ครับโอ้ปลาดุกใหญ่พี่น้องปลาดุกใหญ่ เออมันแหละครับ
ปลาดุกกันละบ่แม่นปลาอื่นดอกมันหมุนดิน
ปลาดุกปลาดุกโอ้คุ้มค่าแล้วหกสิบบาท โอ้เหียหน่อย บ้านบ่หอด โอ้นี่ละ มัน เนี่ย ว่านอายุ ว่านปกแล้วงุ้มน้ำหินเอา เนี่ย เออเป็นมันเป็นคู่หิน มายืนแล้วว่านค่อยๆงุ้มเอา งุ้มปลาขาว ค่อยๆเฮ็ดเอา
หมดแล้วเอาแหขึ้นแล้ว
ฮะ
เอาแหขึ้นแล้ว
ว่า
ขึ้นหมดแล้ว
เอาขึ้นมา โอ้ งามจ้ะพี่น้อง อ่ะ
พอครับ
คอคอ
แล้วว่าเว้ย
ขาวครับพี่น้องขาว กดครับพี่น้อง กดครับ โอ้มุดว่าพี่ออดตุ้มเอาบ่
เอา อันนั้น มาครับวันมาข้าว
โอ้วันมาข้าวครับผม ปลาโทปลาโท ปลาขาวก็มีครับพี่น้องคุณน่ะ เออหมันหมันพี่ม่วนหมันล่ะ เพื่อนน่ะครับ ปลาคอเป็นไงด้วย
เฮียเข่งปัก
โอ้ปลาคอปนพี่น้อง หมันแล้วครับผม สองตัวแล้ว โอ้ เอา ออกมาแล้วปลาออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วปลาออกมาแล้ว
พูดแม่ปะ แม่บอกเนื้อ
เอาพี่น้องขาวครับผม โอ้ ครับผม
เอาไปยังข้างนึงข้าง ข้างนี้ ขาวกันบ่
ขาว ขาวครับพี่น้อง งามครับผมโคตรกับมี่ครับ โอ้ พอไงไปเลยตรงนี้เนาะนาลุงกันกระบ้าปูนว่านนี่ ป่าโคตรไม่ตัวงาม ครับพี่น้องครับโอ้
จงหมองนั่นมันไว้
โอ้โหปลาปลาหมุนตมพี่ โอ้ปลาเดี๋ยวขึ้นจากตม
บุกงามไม่ดี
งามครับพี่น้องครับงาม ครับพี่น้องครับตอนนี้พี่น้องเฮาก็ ทยอยขึ้นกันหลายแล้วครับพี่น้อง ก็เหลือแต่เสี้ยนแหครับผม ตอนนี้เนาะ ครับ เสี้ยนแหก็มีแพร่พร้อมพี่น้อง ตอนนี้ก็ยืนจอบ้านกันขนาดพี่น้องครับตอนนี้เนาะ ครับผม นี่น้ำมนต์กันลุยกับข้าเจ้าแล้วครับ โอ้วานแหงามครับผม โอ้แตกดีไป อ่ะเพิ่นได้ป่ามาหลายตัวเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็จอบบ้อนกันครับพี่น้องครับตอนนี้เนาะ ครับผม จอบบ้อนครับหน้าหมอมีหมองตื้นหมองเลิกครับพี่น้องครับหมองเลิกกระท่วมหัวครับหมองตื้นเนี่ยก็เพียงเอวเพียง ไล่ไปแล้วครับผมพี่น้อง
เออพี่น้องครับ
โอ้ปลานวลจันทร์ใหญ่พี่น้องครับ โอ้สองตัวแล้วครับผม โอ้โห
มันบ่อนนี่เด็กว่านไปพอดีได้บ่น เออ
เอา เอาครับพี่น้องวงวงสวิงครับผม โอ้หวานงามครับผม เอาใส่ป่าโซ่ด้วยที่นี่ เอา
ครับป่าผมนี่นี่นี่
ครับผมโอ้เสี้ยนนะครับเสี้ยนยังนะ
เสียนเอ็นเสียนเอ็น
เสี้ยนเอ็นครับพี่น้อง โอ้ครับคุณนะ ครับ ลีลาครับพี่น้องครับ
จนในสวนเข้าไปนอนบนล้มของ
อืมครับ อ่าลีลาเอาเสี้ยนเอ็นอีกจักสอดด้วย
ต้องไปว่าไอ้
ครับโอ้ครับพี่น้อง อุ้ยสุดยอดเลยครับผม ครับป่ามีตัวใหญ่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผม ครับอันนี้กับผลงานน้ำมนต์ครับ กับปลาสวาย หลายตัวอยู่ครับสี่ห้าตัวพี่น้องเนาะ ปลาขาวความครับพี่น้อง ลูกกับมีพี่น้องครับผม ครับ ครับ เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับพี่น้องเนาะครับ นี่ครับของพานโจครับ อ่ะพานโจนะครับของพานโจครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วน้ำมนต์กับสีอำลาผ้าจากคือเก่าแล้วพี่น้อง ครับ อันนี้เซียนโจครับมันกับหมานอยู่พี่น้องของเพิ่น
ว่าเดี๋ยวหมกครับ
พอนี่หมกครับ อ่ะ จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม น้ำมนต์พาลุยครับพี่น้อง ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำมนต์ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม